หยุดส่งต่อวิบากกรรมให้กับลูกหลาน เคยพบไหมครับว่าพ่อแม่ปู่ย่าตายายหรือตัวเราเองก็ตาม เวลาที่เราไม่พอใจสามีหรือไม่พอใจภรรยา หรือเราจำเป็นต้องเลิกล้างกับสามีหรือเลิกล้างกับภรรยา เมื่อเรามีลูกเราก็จะคนที่เลี้ยงลูกจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงก็ตาม ก็มักจะใส่ความคิดเห็นความรู้สึกความเจ็บปวดของตัวเองลงไปกับลูก เช่น พ่อมันไม่ดี แม่มันชั่วอย่างเงี้ยนะครับ ทำให้เด็กเกลียด พ่อเกลียดแม่ เมื่อเด็กเกิดอาการเกลียดเกิดขึ้น ขาดสะบั้นจากเรื่องมงคลชีวิต 38 ประการ คือโอกาสจะไปเลี้ยงดูพ่อแม่ ท่านนั้นก็ไม่มี อันนี้เรียกว่าเราส่งวิบากกรรมต่อให้ลูก ถ้าลูกถามขึ้นมาทำไมเพราะอะไรเราก็อาจจะใช้ด้วยเหตุผลครับว่าการอยู่ด้วยกันของคนที่ต่างครอบครัวก็ย่อมจะมีความคิดเห็นที่แตกต่าง ปัญหาของการใช้ชีวิตคู่มีอะไรบ้าง ก็เล่าให้ฟังและให้เขารู้ว่าเมื่อโตขึ้น หนูก็อาจจะต้องพิจารณาเรื่องนี้ ในการที่จะมีคู่ครองหรือมีชีวิตคู่ อะไรที่ทำให้เกิดการขัดแย้งระหว่างชีวิตคู่ทำให้เกิดการแตกแยกชีวิตไม่สมหวังนะครับ เราจึงไม่สร้างวิบากกรรมให้กับลูกเรา เป็นกำลังใจให้ทุกครอบครัวครับ และพบกันในคลิปหน้า